อ่ะโอเคทุกคน สรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะ ก็คือมันก็สนุกแหละนะครับ เกมเนี้ยมันสนุกที่ได้ตอน combo นะทุกคน ผมว่านะ ก็ชอบตอน combo อะ combo แบบทีนึงนะลืมแบบ ลืมส่ง quest เลยอะเออมันถึงขนาดนั้นเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่คนที่มาดู stream ย้อนหลัง เอ้ยผมไม่ได้ stream นะ อันนี้นะ ผมเป็นแบบคลิปสั้นๆ ทุกคน วันนี้ก็เนี่ยผมจะมาเล่าแบบ ความรู้สึกของผมนะ หลังจากที่ผมมาเล่นตัวนี้นะ ทุกคนไปจนถึงเลเวล 100 อ่ะ ก็พบว่าตอนนี้นะครับ closed beta เนี่ยมันเล่น สูงสุดอะเลเวลของมันอะจะอยู่ที่ 100 นะในตอนนี้นะครับ ก็อาชีพที่ผมเล่นอะมันจะเป็นตัวของ Force Shield นะครับ status ที่ผมอัพเนี่ยก็คือหลักๆอะที่ตอนที่เล่นมาก็คืออัพแบบแนะนำไปเลยนะ ผมก็เล่นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อะนะ ก็คือผมไม่ค่อยแบบได้เล่นเกมนี้นะครับ ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นนะครับ ก็เล่นแบบถูๆได้ไถมานะ ส่ง quest เดิน quest มาเรื่อยๆนะ ก็ quest ของเวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะทุกคน ผมก็กดกดกดไปนะครับ แล้วก็ให้ตีมอนไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็มีลงดันบ้างนิดหน่อยนะ อันนี้นะครับ คุยส่วนใหญ่อะ quest อะมันจะเป็นแบบคุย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 นะครับ แล้วก็status เนี่ยเราต้องอัพไปด้วยนะต้องอัพไปด้วยก็แนะนำไปนะครับ แล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะต้องอัพ status ให้มันพอดีกับชุดเกราะที่เราสวมใส่ ซึ่งไอชุดอ่ะมันจะแจกมาให้นะครับทุกคนนะ กดเข้าไปที่กระเป๋าตรงนี้แล้วก็กดที่ตรงนี้นะEquipment นะครับ กดมาปุ๊บอาจจะเห็นว่าเนี่ยมันจะให้แจกชุดมา ไอชุดพวกนี้มันจะมี status บอกตรงนี้ว่าความต้องการ status ตรงนี้เท่าไหร่เนาะ ก็ให้เราอ่ะไป อัพ stat นะครับเนี่ยอัพตามที่มันต้องการว่ามันจะเท่าไหร่ เราถึงจะใส่ชุดนั้นได้นะ อันนี้นะครับ ชุดแรกที่มันแจกมาให้มันจะเป็นเซตนี้นะครับไอเนี่ย G7 ใช่ไหม ก็จะมี op อะไรให้ด้วยเนาะอันเนี้ยตอนที่มันเปิดจริงอ่ะคงจะไม่มีไอแบบนี้มั้งเราอาจจะต้องทำเองเนาะซึ่งชุดธรรมดาผมคิดว่ามันก็น่าจะเล่นพอเล่นได้อยู่นะแบบว่าไม่มี op ไม่ตีบวกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวเราก็ค่อยๆลองทำไปดูก็แล้วกันเนาะ อันนี้นะครับ ไอตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือชุดที่ผมใส่มันจะเป็นชุดนี้แล้วนะครับ ซึ่งมันจะแจกมาในวันที่ 2 ที่ผมเล่นนะครับ ตอนประมาณไม่แน่ใจว่าประมาณเวลเท่าไหร่ 80 หรือเปล่านะครับ นั่นแหละ มันจะแจกไอ้พวกเนี่ยไอ้ชุดสีเขียวๆมาให้เรานะครับเนี่ยอันเนี้ยนะมัน status นะครับมันจะเยอะกว่าไอตัวชุดแรกอะที่มันให้เรามานิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมากอย่างเช่นดู อย่างไอ้นี่ก็ได้ดาบอันเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมพลังโจมตี 232 อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ Magic Attack 172 นะครับ Rate Attack Rate อยู่ที่ 517 ใช่ไหมแล้วก็เป็นพวก option เนี่ย Critical Rate Critical Damage นะครับ ตรงนี้นะ แล้วไปดูอันเนี้ยที่มันอันเก่าอ่ะเห็นไหม พลังโจมตีกับไอ้พวกเนี้ยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากเนาะโอเคก็พอเล่นได้นะครับอันนี้ก็เล่นได้อยู่นะซึ่งไอ้ตัวชุดเกราะอันเนี้ยคือมัน drop จากที่ผมไปลงดันมานะไอเนี่ยมัน drop ง่ายนะครับใน dungeon นะ drop ง่ายอยู่แต่ว่ามันเป็นแบบเดิมๆนะไม่มีบวกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มี op ตรงนี้ด้วยนะก็ drop มาปุ๊บก็ เอามาใส่ได้นะตอนแรกๆถ้ามันเปิดจริงอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยชุดแบบธรรมดาก็พอเล่นได้แล้วนี่นะครับ แต่มันอาจจะ stat มันอาจจะดูแบบเวอร์ๆก็ได้เนาะอันนี้นะแต่ว่าตอนผมไปลงดันมานะอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะถึกพอสมควรเลยนะครับเลือดไม่ลดเลยตั้งแต่ผมเล่นมา1ถึงเวล100นะเลเวล1ถึงเลเวล100นะครับเลือดแทบแบบไม่กระดิกเลยนะครับถึกมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าชุดแจกของมันหรือเปล่านะถึงได้ถึกขนาดนั้นนะครับซึ่งมันเคยเลือดลดอยู่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตอนช่วงประมาณ dungeon หลังๆอ่ะตอน มันจะมีให้ลง dungeon หนึ่งซึ่งมันจะประมาณเลเวล100อ่ะประมาณ90 100นึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมี quest ให้เราไปลง dungeon 1 dungeon นะครับมันจะมี monster อยู่กลุ่มนึงอ่ะตีเราเลือดลดเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆลดนั่นแหละไม่ได้ถึงกับว่าแบบสามารถ one hit เราได้นะอันนั้นนะครับก็จะ ได้เจอแน่สำหรับใครที่เล่นไปถึงเวล100แล้วก็จะได้เจอกันเนาะไอ้ตรงนั้นนะครับ สำหรับ status เนี่ยก็นั่นแหละประมาณนี้แหละให้เราอัพตามใส่ชุดเกราะได้ไปก่อนเนาะส่วนเรื่องของ skill เนี่ยคือผมก็อัพไปแบบมั่วๆให้มันเล่นได้นะก็หลักๆเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะต้องระวังเลยก็คือ skill นะครับเวลาที่เราอัพเนี่ย มันจะมีช่วงเลเวลที่ เมื่อเราอัพไปแล้วเนี่ยพอถึงช่วงเลเวลนั้นอ่ะมันจะเพิ่ม cooldown ใช่ไหม cooldown มันจะเยอะขึ้นอ่ะอันนั้นอ่ะต้องระวังนะครับคือหลังจากที่ผมได้ไปลองคุยกับคนที่ พวกน้องๆอ่ะที่เคยเล่นมาก่อนนั่นแหละนะครับว่าไอ้เรื่อง skill เนี่ยมันควรอัพยังไงเขาบอกว่า ให้อย่าไปอัพหมดทุกอันให้เน้นอัพอันที่เราใช้งานจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ดูช่วงเลเวลด้วยว่าถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ย cooldown มันเพิ่มหรือเปล่าถ้า cooldown มันเพิ่มอ่ะ ก็ ให้อย่าเพิ่งอัพอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ skill ออกช้าขึ้นออกช้า ช้าลงหรือช้าขึ้นนั่นแหละนะครับ ส่วน Passive Skill เนี่ยคือก็อัพไปได้หมดเลยพวก buff พวกอะไรเงี้ยก็อัพไปได้เนาะเนี่ย Passive Skill เนี่ยอัพไปเต็มให้หมดเลยนะครับแต่เป็นพวก skill Active เงี้ยเราจะเลือกใช้แค่บาง skill ที่เราจะใช้จริงๆเท่านั้นนะครับก็ลองอ่านความสามารถดูแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไงนะถ้าอธิบายตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับเรื่องของ skill นะต่อไปมันจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ไอ้นี่ไหมตลาดเนี่ยคือก็เห็นมีคนมาขายของอยู่บ้างนะแล้วก็ของส่วนใหญ่แน่นอนว่าซื้อได้ด้วยเพชรซึ่งมันไม่มีขายด้วยเงินแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับแบบว่าไม่สามารถซื้อขายได้ด้วยเงินตรงนี้แล้วเงินมันก็แจกมาโคตรเยอะเลยเนาะสำหรับไอตัวโค้ด beta เนี่ยนะครับเกมแจกมาเยอะมากเลยเพชรก็แจกมาเยอะ หลักๆแล้วเนี่ยเพชรเนี่ยคือพอผมซื้อแพ็คไอตัวnewbie นะครับแพ็ค1แพ็ค2ไปหมดแล้วนะครับได้ยา buff มาเต็มกระบุง ก็ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วนะครับสิ่งที่พอจะทำได้ก็คือ มันจะมีอันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมพรีเมียมนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อะไรการปรับแต่งปะไอการปรับแต่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมียา buff ให้เราได้ซื้อนะครับตรงนี้มันจะใช้เพชรในการซื้อซึ่งเราก็ต้องเลือกเอานะครับว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับมันจะมีแบบเพิ่ม EXP ตัวละครเพิ่ม EXP skill เพิ่ม EXP ตัว สัตว์เลี้ยงของเราใช่ไหมแล้วก็ไอตัว AXP เนี่ยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะทุกคนนะอันนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรากด buff ไอพวกนี้มันก็คงจะแบบเก็บเลเวลเร็วเวล skill เร็วอะไรประมาณนี้แหละมั้งนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมแต่มันจะใช้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะเลยส่วนใหญ่ก็ เวลาลงดันเก็บเวลฟาร์มของอะไรอย่างนี้เขาก็คงจะมากดอันนี้กันด้วยหรือเปล่าอันนี้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองกดดูแล้วกันเนาะสำหรับตอนช่วง closed beta นี้นะแจกเพชรมาเป็นแสนเลยเกือบ200,000เลยเหรออันนี้นะครับผมยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไรนะเพราะว่ามันไม่มีพวกกงกาชาอะไรให้เปิดเลยนะเนาะอันนี้นะครับสำหรับตัว Cabal นะ เห็นไหมตัวละครของผมตอนนี้นะครับมีชุด costume แล้วก็มีมอไซค์ด้วยนะเห็นไหมอันนี้คือเกมมันแจกมาหมดเลยนะแต่ว่าของพวกนี้คือมันสามารถที่จะฟาร์มในเกมได้เนาะโดยรวมแล้วผมคิดว่าเกมนี้มันก็โอเคสำหรับผมอยู่นะมันก็เล่นได้สนุกดีนะครับสิ่งที่ผม ชอบก็คือ ไอ้นั่นแหละ ไอ้ตอนกด combo อ่ะเวลาที่ผมสู้ใช่ปะมันทำให้ผมอ่ะแบบลืมไอ้นี่ไปเลยนะ ลืมแบบส่ง quest ไปเลยอ่ะมันเพลินดีนะครับเนี่ยเวลาสู้กับมอนอ่ะ เห็นไหมมันจะมีมอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับแบบเนี้ย เนี่ย เราก็กด combo สู้กับมันอ่ะตอนเรา ลงดันลงอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็กด combo ใช่ไหมกด combo มันจะเพลิน เพลินดีเนี่ย มันจะเป็นหลอดกด combo แล้วก็กด combo ตีมอนมันจะ skill เร็วขึ้นนะครับหลังจากที่เรากด combo เนี่ย ในช่วงเวลาที่เรากด combo อ่ะกด combo ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะตีเร็วขึ้นตาม combo หรือเปล่าใช่ป่ะ แล้วก็กดสไลด์ไปด้วยนะกดสไลด์ไปด้วยแล้วก็กด combo ไปนะครับมันจะตีไวตีแรงขึ้น เฮ้ยมอนตรงนี้ค่อนข้างที่จะตีแรงเลยนะดูดิ เลือดผมค่อนข้างลดแหละ มันเลเวล126 124อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไอตัวขวดยาเนี่ยเหมือนว่ามันจะปั๊มเพิ่มน้อยมากเลยนะอันนี้นะสำหรับผมนะคิดว่านะครับ เฮ้ยก็ไม่น้อยนะก็เยอะนะดูดิปั๊มทีเป็นข้อเลยนะขึ้นมา ภาพมันก็ดูแบบว่าเก่าๆอ่ะทุกคนนะโบราณโบราณหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละมันเป็นเกมตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะเนาะเกมนี้ก็เปิดมาตั้งแต่นู่นแล้วอ่ะ 3-4 ปีที่แล้วแล้วใช่ปะแล้วก็มาเปิดใหม่นะโดยรวมก็โอเคแหละผมว่าแต่มันยังไม่รู้เลยนะว่าจะฟาร์มอะไรขายได้นะเนี่ยอันนี้นะครับ แต่ก็น่าจะแบบดึงเพชรดึงอะไรในตลาดอย่างงี้ปะดึงของดึงเพชรอะไรในตลาดอย่างงี้เนาะ วันนี้ก็มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนนะก็นั่นแหละมีแค่นี้แหละนะครับจะมาเล่าให้ฟังว่ามันก็สนุกดีนะหลังจากที่ผมเล่นไปจนถึงเลเวล100เนี่ยนะยังไงก็ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกม หน้านะครับ <laughs> บ๊ายบายนะครับ